โฉบมา มุมมันหมดแล้วครับ คนที่โดนสุดท้ายเป็นฟานดี้ครับ พยายามจะโขกกลับมาก็ ไม่ได้ครับบอลล้นออกหลังไปเป็นลูกตั้งเตะของดิไอคอนครับ ชัดพงศ์ มาที่วิษณุครับ เอาละให้ลูกนี้ ไปกักกักกับเพื่อนครับแต่ว่ายังอยู่ที่พลนฤทธิ์ครับ ไม่วางยาครับเล่นสั้นๆตั้งกันจากหลังบ้านไปก่อนครับดิไอคอนครับ ทางฝั่งอีจีวายก็เดินบีบแดนบนหมดแล้วครับ มาดูว่าจะแกะยังไงครับให้ขึ้นหน้ามาลูกนี้จิรศักดิ์แตะต่อหาอภิวัตรโอ้โห ไปย้อนหลังอภิวัตรครับ เสียทุ่มให้กับ อี จี วาย ครับ ครับทุ่มขึ้นหน้ามาลูกนี้เจอโขไปก่อนเบิร์นอีกทีหนึ่งของภูชิต อภิวัตรแปะกลับมาที่จิรศักดิ์แม่บอลมันยาวไปหน่อยครับหวดสวนขึ้นหน้ามาก็ฟาวไปแล้วครับแม่ ฟรีคิกตรงกลางสนามครับของ อี จี วาย ครับนวพลครับ คืนกลับมาที่เตชิต มีภาสกรมาเชื่อมครับขึ้นไม่ได้ก็ย้อนมาที่ชัยกร นวพล สายขยับแล้วแต่ว่าเลือกตรงกลางวางยาวมาก็ไม่มีอะไรครับ
ข้อความหาคน
เปิดมาลุ้นตรงนี้มันแรงไปหน่อยครับ
ลบคำ
บอลของดีไอคอนครับที่วิษณุ ให้มาวชิรวิทย์เจอบีบแล้วครับเอาครับวิษณุแก้ไขศาสตร์ขึ้นหน้ามาลูกนี้ตัวมาของจิรศักดิ์แต่ว่าเป็นเตชิตครับที่ถึงบอลก่อนครับ สกัดออกข้างได้ทัน ครับตรงนี้